ทุกคนสบายดีนะคะ อยากจะร้องเพลงหนึ่งนะคะให้ฟัง ชื่อเพลงนี้ว่าองค์อธิปไตยนะคะ องค์อธิปไตยพระเจ้าเกรียงไกร สถิตเหนือพวกเรา ทรงจำเราไว้ให้ไปประกาศและนำวิญญาณ องค์อธิปไตยพระเจ้าเกรียงไกร สถิตเหนือพวกเรา ทรงจำเราไว้ให้ไปประกาศและนำวิญญาณ นำเราไปยังคนขาดสูญ ผู้ทุกทนได้รับการเล้าลมใจ เพื่อปลดปล่อยเชลยให้พ้นทาง และประกาศความหวังสู่ชนผู้มืดมน เพราะเป็นเวลา เป็นวาระแห่งความปลดปล่อย และเป็นเวลา ชัยชนะแห่งองค์พระเจ้า ทรงปลอบโยนใจที่บอบช้ และทรงจะเตรียมเพื่อผู้ที่ทุกข์ระทม เทบนเราน้ำมันแห่งยินดี จากการคำครวญเราจึงสรรเสริญ เพราะเป็นเวลา เป็นวาระแห่งความโปรดปราน และเป็นเวลา ชัยชนะแห่งองค์พระเจ้า เอเมนนะคะขอบคุณพระเจ้านะคะ ก็ในพระธรรม ตอนหนึ่งนะคะในพระคัมภีร์ Isaiah นะคะ ขอพระเจ้านำแล้วก็ขอการทรงสถิตของพระองค์ Isaiah 61 นะคะ พระวิญญาณแห่งพระเจ้าทรงอยู่เหนือข้าพเจ้า เพราะว่าพระเจ้าได้ทรงเจิมข้าพเจ้าไว้เพื่อนำข่าวดีมายังผู้ที่ทุกข์ใจ พระองค์ทรงใช้ข้าพเจ้ามาให้เล้าโลมคนที่ชอกช้ำระกำใจ และร้องประกาศอิสรภาพแก่บรรดาเชลย และบอกการเปิดเรือนจำออกให้แก่ผู้ที่ถูกจำจอง เพื่อประกาศปีแห่งความโปรดปรานของพระเจ้า และวันแห่งการแก้แค้นของพระเจ้าของเรา เพื่อเล้าโลมบรรดาผู้ที่ไว้ทุกข์ เพื่อจัดให้บรรดาผู้ที่ไว้ทุกข์ในซีโยน เพื่อประทานมาลัยแทนขี้เถ้าให้เขา น้ำมันแห่งความยินดีแทนการไว้ทุกข์ ผ้าห่มแห่งการสรรเสริญแทนจิตใจที่ท้อถอย เพื่อคนจะเรียกเขาว่าต้นก่อหลวงแห่งความชอบธรรม ที่ซึ่งพระเจ้าทรงปลูกไว้เพื่อพระองค์จะทรงสำแดงพระสิริของพระองค์ อาเมนนะคะ อันนี้ในพระธรรม Isaiah นะคะ ก็เป็นคำสั่งของพระเจ้านะคะ ที่จะให้เราออกไปเพื่อประกาศข่าวประเสริฐด้วยนะคะ ใน พระธรรม Isaiah 35 เหมือนกันนะคะ ข้อ 1 ถึงข้อ 4 นะคะ ถิ่นทุรกันดารและที่แห้งแล้งจะยินดี ทะเลทรายจะเปรมปรีและผลิดอกอย่างต้นดอกฝรั่น มันจะออกดอกอุดมและเปรมปรีด้วยความชื่นบานและการร้องเพลง ศักดิ์ศรีของเลบานอนก็จะประทานให้มันทั้งความโอ่อ่าตระการของคาราเมลและชาโลน ที่เหล่านี้จะเห็นพระสิริของพระเจ้า ความโอ่อ่าตระการของพระเจ้าของพวกเรา จงหนุนกำลังของมือที่อ่อน และกระทำหัวเข่าที่อ่อนให้มั่นคง จงกล่าวกับคนที่มีใจคล้ำคลัวว่าจงแข็งแรงเถิดอย่ากลัว ดูเถิดพระเจ้าของท่านทั้งหลายจะเสด็จมาด้วยการแก้แค้น พระองค์จะเสด็จมาช่วยท่านให้รอดด้วยการตอบแทนของพระเจ้าอาเมนนะคะ ข้อที่ 5 นะคะบอกว่า แล้วในตาของคนตาบอดจะเปิดออก แล้วหูของคนหูหนวกจะเบิก แล้วคนง่อยจะกระโดดได้อย่างกวาง และลิ้นของคนใบ้จะร้องเพลงด้วยความชื่นบาน เพราะน้ำจะพุ่งขึ้นมาในป่าดอน และลำธารจะพุ่งขึ้นในทะเลทราย ทรายที่ร้อนจัดจะเป็นสระน้ำ และดินที่แตกระแหงจะเป็นน้ำพุ ในที่ที่หมาป่านอนอยู่หญ้าจะกลายเป็นต้นอ้อและต้นกก นี่คือ Isaiah 35 นะคะ ข้อ 1 ถึงข้อ 7 ที่อ่านเมื่อกี้ เรามาดูมาระโกนะคะ พระธรรมมาระโก มาระโก 16 นะคะ อันนี้เป็น คำสั่งของพระเจ้าด้วย มัทธิว มาระโก ลูกา มาระโก 16 นะคะ บทที่ 16 ข้อ 15 ถึง 18 ฝ่ายพระองค์จึงตรัสสั่งพวกสาวกว่าเจ้าทั้งหลายจงออกไปทั่วโลก ประกาศข่าวประเสริฐแก่มนุษย์ทุกคน ผู้ใดเชื่อและรับบัพติศมาแล้วผู้นั้นจะรอด แต่ผู้ใดไม่เชื่อจะต้องปรับโทษ มีคนเชื่อที่ไหนหมายสำคัญเหล่านี้จะบังเกิดขึ้นที่นั่น คือนะคะ เขาจะขับผีออกโดยนามของเรา เขาจะพูดภาษาแปลกๆ เขาจะจับงูได้ ถ้าเขากินยาพิษอย่างใดจะไม่เป็นอันตรายแก่เขา และเขาจะวางมือบนคนไข้คนป่วย แล้วคนเหล่านั้นจะหายโรคนะคะ อาเมน นะคะ ดูมัทธิวนะคะ Matthew 24ขอโทษ Matthew 28 Matthew 28 ข้อ 18 ถึง 20 นะคะ พระเยซูจึงเสด็จเข้ามาใกล้และตรัสกับเขาว่าฤทธานุภาพทั้งสิ้นในสวรรค์ก็ดี ในแผ่นดินโลกก็ดีจงทรงมอบไว้แก่เราแล้ว เหตุฉะนั้นเจ้าทั้งหลายจงออกไป สั่งสอนชนทุกชาติ ให้เป็นสาวกของเรา ให้รับบัพติศมาในพระนามแห่งพระบิดา พระบุตรและพระวิญญาณบริสุทธิ์สอนเขาให้ถือ รักษาสิ่งสารพัดซึ่งเราได้สั่งพวกเจ้าไว้ นี่แหละเราจะอยู่กับเจ้าทั้งหลายเสมอไปจนกว่าจะสิ้นยุค อาเมนนะคะ เป็นคำสั่งของพระเจ้านะคะ พระเจ้าเราขอบคุณพระองค์ขอบคุณพระเจ้าสำหรับเวลานี้ ขอพระเจ้าอวยพรเรา ที่เราจะเชื่อฟังคำสั่งของพระองค์ ประกาศข่าวประเสริฐของพระองค์ พระเจ้าค่ะทั้งที่มีโอกาสและไม่มีโอกาสพระเจ้า ขอพระเจ้าอวยพรสำหรับผู้ฟังทุกคนที่จะได้รับพระพรจากพระเจ้า ขอพระเจ้าเรียกเขาพระเจ้าค่ะ ก้าวออกสู่บรรดาประชาชาติพระเจ้า ขอบคุณพระองค์ ขอสันติสุขของพระเจ้าอยู่ท่ามกลางเราทุกคน ในนามของพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมนอาเมนพระเจ้าอวยพรนะคะสวัสดีค่ะ